โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ หรือ Sexually Transmitted Disease หมายถึงโรคที่ติดต่อจากบุคคลหนึ่งไปยังอีกบุคคลหนึ่ง โดยผ่านการมีเพศสัมพันธ์ โดยมักพบเหตุผลของการเกิดโรค คือ 1. อัตราการติดเชื้อของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์พบมากขึ้น เนื่องจากวัยรุ่นมีค่านิยมที่จะอยู่ก่อนแต่งงาน หรือนิยมมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุยังไม่มาก และที่สำคัญ การหย่าร้างสูงทำให้สามีหรือภรรยามีเพศสัมพันธ์กับหลายคน และทำให้เกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้น 2. โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โดยมากมักจะไม่มีอาการทันทีทันใด ดังนั้นจึงสามารถติดต่อได้โดยที่ไม่รู้ตัว กลุ่มที่เสี่ยงต่อการติดโรค การมีเพศสัมพันธ์กับชายหรือหญิงบริการใน 3 เดือนที่ผ่านมา การมีคู่นอนมากกว่า 1 คนใน 3 เดือนที่ผ่านมา การมีเพศสัมพันธ์กับคู่คนใหม่ใน 3 เดือนที่ผ่านมา การที่มีประวัติป่วยเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ใน 1 ปีที่ผ่านมา การที่สามีหรือภรรยามีคู่นอนมากกว่า 1 คนใน 3 เดือนที่ผ่านมา และการที่คู่ครองอยู่กันคนละที่ สาเหตุของการเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ แบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม คือ 1. เกิดจากเชื้อไวรัส ซึ่งบางชนิดสามารถรักษาให้หายขาดได้ บางชนิดไม่มียารักษา และบางชนิดยังสามารถฝังตัวอยู่และกลับมาเป็นซ้ำได้อีก ได้แก่ เริมที่อวัยวะเพศ หูดหงอนไก่ ไวรัสตับอักเสบบี 2. เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย สามารถรักษาให้หายขาดได้ ด้วยการใช้ยาปฏิชีวนะ ได้แก่ ซิฟิลิส หนองใน หนองในเทียม ท่อปัสสาวะอักเสบ ช่องคลอดอักเสบ 3. เกิดจากเชื้ออื่นๆ เช่น พยาธิ สามารถรักษาให้หายขาดได้ ด้วยการใช้ยาปฏิชีวนะ อาการของผู้ป่วยโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ปัสสาวะขัด มีผื่น แผล หรือตุ่มน้ำ ที่อวัยวะเพศหรือทวารหนัก มีหนองหรือน้ำหลั่งจากช่องคลอดหรือท่อปัสสาวะ มีอาการคันหรือปวดบริเวณทวารหนัก มีอาการแดงและปวดบริเวณอวัยวะเพศ ปวดท้องหรือปวดช่องเชิงกราน ปวดเวลามีเพศสัมพันธ์ และตกขาวบ่อย โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่พบบ่อย ได้แก่ 1. โรคเอดส์หรือกลุ่มภูมิคุ้มกันเสื่อม เกิดจากการรับเชื้อ HIV เข้าไปทำลายเม็ดเลือดขาวที่เป็นแหล่งสร้างภูมิคุ้มกันโรค ทำให้ภูมิคุ้มกันโรคลดน้อยลง จึงทำให้เชื้อโรคฉวยโอกาสแทรกซ้อนเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายขึ้น แผลที่อวัยวะเพศ บวมและเจ็บ บางคนมีต่อมน้ำเหลืองที่ขาหนีบ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าไข่ดันบวม หากไม่รักษา หนองจะแตกออกจากต่อมน้ำเหลือง มักมีหลายแผล ขอบแผลจะนุ่มและไม่เรียบ ก้นแผลสกปรก มีหนอง มีเลือดออกง่าย เวลาสัมผัสจะเจ็บปวดมาก บางรายต่อมน้ำเหลืองที่ขาหนีบจะบวม และเป็นฝี เมื่อฝีแตกออกจะเกิดเป็นแผล 2. หนองใน เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ทำให้เกิดอาการระคายเคืองในท่อปัสสาวะ แสบขัดเวลาปัสสาวะ และมีหนองไหลออกจากท่อปัสสาวะ อาจจะทำให้เกิดการอักเสบในช่องท้อง หรือเป็นหมันหากไม่ได้รับการรักษา 3. หนองในเทียม เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่ทำให้มีอาการแสบปลายท่อปัสสาวะ ปัสสาวะขัด มีหนองไหล และมีมูกออกเล็กน้อย โดยเฉพาะในช่วงเช้า ส่วนผู้หญิงอาจมีอาการตกขาวผิดปกติ 4. แผลริมอ่อน เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่เกิดจากเชื้อ ทำให้เกิดแผลที่อวัยวะเพศ โรคนี้ติดต่อได้ง่าย แต่ก็สามารถรักษาให้หายขาดได้ โรคนี้จะทำให้เกิดแผลที่อวัยวะเพศ และต่อมน้ำเหลืองที่ขาหนีบโต บางครั้งมีหนองไหลออกมาที่เรียกว่าฝีมะม่วง 5. เริมที่อวัยวะเพศ เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่เกิดจากเชื้อไวรัส ทำให้เกิดอาการปวดแสบบริเวณขา ก้น หรืออวัยวะเพศ และตามด้วยผื่นเป็นตุ่มน้ำใส แผลสามารถหายได้เองใน 2-3 สัปดาห์ แต่เชื้อยังอยู่ในร่างกาย เมื่อร่างกายอ่อนแอ เชื้อก็จะกลับมาเป็นใหม่ 6. ซิฟิลิส เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่เกิดจากการติดเชื้อ เป็นโรคที่มีรอยแผลที่ผิวหนัง ซึ่งมักพบที่อวัยวะเพศชาย อัณฑะ ทวารหนัก ช่องคลอด ริมฝีปาก และมักเป็นเพียงแผลเดียว ลักษณะเป็นแผลริมแข็ง คือแผลมีขอบนูนแข็ง แต่ไม่เจ็บและดูสะอาด ต่อมน้ำเหลืองจะโต และมีอาการเรื้อรัง มารดาที่เป็นโรคซิฟิลิสจะถ่ายทอดโรคสู่ทารกในครรภ์ได้ เรียกว่าซิฟิลิสแต่กำเนิด และจะมีอาการเรื้อรัง สามารถติดต่อยาวนานกว่า 2 ปี ถ้าไม่รักษาอย่างถูกวิธี จะสามารถเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็ว 7. แผลกามโรค เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย โดยจะมีแผลที่บริเวณอวัยวะเพศ เกิดการอักเสบในท่อปัสสาวะ มีหนองซึมไหลออกมา ปัสสาวะขัด และแสบกระปิดกระปอย การป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ 1. ใส่ถุงยางอนามัย หากจะมีเพศสัมพันธ์กับคนที่ไม่แน่ใจว่ามีเชื้อหรือไม่ 2. รักษาความสะอาดของร่างกายและอวัยวะเพศอย่างสม่ำเสมอ 3. ไม่เปลี่ยนคู่นอน ให้มีสามีหรือภรรยาคนเดียว 4. ไม่ควรมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุยังน้อย เนื่องจากมีสถิติว่าผู้ที่มีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุยังน้อย จะมีโอกาสติดโรคทางเพศสัมพันธ์สูง 5. ตรวจโรคเป็นประจำทุกปี เพื่อหาเชื้อโรค แม้จะไม่มีอาการใดๆ โดยเฉพาะคู่ที่กำลังจะแต่งงาน 6. เรียนรู้ศึกษาอาการของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ 7. ไม่ควรมีเพศสัมพันธ์ขณะมีประจำเดือน เพราะจะทำให้เกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ง่าย 8. ไม่ควรมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนัก หากจำเป็นให้สวมถุงยางอนามัย และ 9. ไม่ควรสวนล้างช่องคลอด เพราะจะทำให้เกิดการติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ง่ายค่ะ